สวัสดีทุกๆคนนะครับ แล้วก็ขอต้อนรับทุกๆคนเข้าสู่เกม Bleach Brave Souls กันด้วยนะครับสำหรับในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยจะเป็นวิดีโอไกด์นะครับในการพาเพื่อนๆไปลงดัน Limit Breaker Quest นะครับของเดือนสิงหานี้ก็เข้ามาแล้วนะกับดัน Limit Breaker Quest นะครับระยะเวลาจะเริ่มตั้งแต่วันที่ 1 สิงหาบ่าย 2 โมงอยู่จนถึงวันที่ 17 สิงหาก่อนบ่าย 2 โมงเลยนะระยะเวลาก็มากกว่าครึ่งเดือนให้เพื่อนๆได้ลงกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เหมือนเดิมนะสำหรับไกด์ Limit Breaker Quest นะครับผมจะพาเพื่อนๆไปดูตัวละครทั้ง 3 สล็อตกันว่ามีตัวละครตัวไหนน่าหยิบมาใช้กันบ้างนะแล้วก็จะไปลงเล่นให้ดูกันนะครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยนะครับเรามาเริ่มกันที่สล็อตที่ 1 กันก่อนเลยนะครับสำหรับกติกาสล็อตที่1เนี่ยเขาบอกดังนี้นะตัวละครสีแดงนะครับแรงขึ้น 2 เท่านะเพิ่มความเสียหายของการโจมตีระยะประชิดอีก 2 เท่าด้วยเช่นกันนะครับแล้วก็เพิ่มคุณสมบัติผู้สังหารมนุษย์อีก 5 เท่าด้วยนะแน่นอนว่าดันนี้ monster เป็นเผ่ามนุษย์สีเขียวแล้วก็มีบ่อเหน็บชาด้วยนะครับถ้าเกิดเราจะมองในเรื่องของเงื่อนไขแบบเป๊ะๆเราก็มากองที่ตัวละครสีแดงสังหารมนุษย์นะครับโจมตีระยะประชิดนะตัวละครที่เป็นโบนัสดังนี้เลยนะอันนี้คือได้โบนัสเต็มๆนะครับแน่นอนว่าสล็อตที่1เนี่ยผมจะแนะนำคนนี้มากที่สุดก็คือซุยฟงนะไม่ใช่ซุยฟงด้านขวานะซุยฟงด้านซ้ายนะครับซึ่งผมยังไม่มี เพื่อนๆคนไหนมีซุยฟงเวอร์ชันนี้ก็สามารถเอาไปใช้เล่นในสล็อตที่ 1 ได้เลยตัวนี้เป็นตัวละครที่ผมแนะนำมากที่สุดแล้วนะครับนอกจากนี้ ability ของเขาเนี่ยยังช่วยส่งผลกับการซับในการลงเล่น Limit Breaker Quest ด้วยนะเพราะว่าเขาสามารถรี cooldown skill ให้เพื่อนๆในทีมได้นะแต่ว่าต้องทำเงื่อนไขให้ครบก็คือจัดการศัตรูครบ 60 ตัวละครนะครับแน่นอนว่า ability นี้มันดีมากๆในดัน Limit Breaker Quest เลยนะผมแนะนำมากจริงสำหรับซุยฟงนะถ้าเกิดเป็นตัวละครรองลงมาเอาง่ายๆถ้าเกิดเราดูจากโบนัสก่อนนะก็มีอีก 2 ตัวละครที่พอเล่นได้ก็คือมาชิโร่แล้วก็เลิฟนะครับใครที่ปั้นมาแล้ว 2 คนนี้ก็ลองเอาไปใช้กันดูนะส่วนใครที่ยังไม่ได้ปั้นเดี๋ยวไปดูตัวละครอื่นๆก่อนนะครับถ้าเกิดเราไปดูตัวละครอื่นๆนะเอาแค่สังหารมนุษย์พอเดี๋ยวเรามาดูแบบ สังหารมนุษย์โจมตีระยะประชิดบ้างนะถ้าเกิดเป็นสังหารมนุษย์โจมตีระยะประชิดที่ผมแนะนำอีกเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของอิคาคุกับ เจ้าเกนริวไซก็สีส้มทั้งคู่นะครับทั้งอิคาคุแล้วก็เกนริวไซเนาะก็จะได้โบนัส 2 อย่างด้วยกันก็คือโจมตีระยะประชิดแล้วก็ผู้สังหารมนุษย์นะครับมีซุยฟงอีกคนหนึ่งนะที่เป็นร่างสีเขียวแต่ว่าเวอร์ชันนี้ผมจำได้ว่า gameplay มันอาจจะมีความติดขัดอยู่เวลาลงดัน Limit Breaker Quest อันนี้ไม่มั่นใจว่าจะ work มากขนาดไหนใครที่ปั้นไว้แล้วก็ลองเอาไปลงดูส่วนใครที่ยังไม่ได้ปั้นแนะนำว่ายังไม่ต้องปั้นก็ได้ลองตัวละครที่ปั้นไว้ก่อนนะกลัวว่าปั้นมาแล้วมันจะไม่ไหวนะครับแล้วถ้าเกิดเราไม่ดูในส่วนของผู้สังหารมนุษย์ล่ะเราไปดูโบนัสอื่นๆนะครับอันนี้ก็อีกอย่างหนึ่งที่ผมแนะนำก็คือตัวละครสีแดงโจมตีระยะประชิดนะต้องมากอง2อย่างนี้นะครับตัวที่ผมแนะนำเลยก็จะเป็นอีจิโกะเวอร์ชันนี้กดเข้าไปเฉยอีจิโกะเวอร์ชันนี้นะครับผมแนะนำว่าลองเอาไปใช้ดูนะผมถึงได้บอกไงว่าใครมีตัวละคร ที่ผมแนะนำมาเมื่อกี้นะที่ไม่ใช่ซุยฟงอ่ะแล้วปั้นมาก็ลองเอาไปใช้แต่ใครที่ยังไม่ปั้นลองมาอิจิโกะตัวนี้ก่อนว่า work ขนาดไหนนะโดยส่วนตัวในคลิปนี้ผมจะใช้อิจิโกะมุเกนร่างนี้เพราะว่าผมคงไม่ไปปั้นไอ้เจ้าเลิฟแล้วล่ะนะเพราะว่าผมยังไม่ได้ปั้นเลยนะผมใช้ตัวละครที่มีอยู่แล้วดีกว่านะครับเพราะฉะนั้นเพื่อนๆคนไหนที่มีอิจิโกะมุเกนสื่อร่างนี้ก็ลองเอาไปใช้กันดูได้นะส่วนใครที่มีปู่แบบ full 5/5 เลยนะมีเคมบาจิร่างนี้ full 5/5 เลยก็ลองเอาไปใช้ดูนะพอได้เหมือนกันนะครับอาจจะไม่ได้ damage ที่รุนแรงมากขนาดนั้นแต่ผมคิดว่าอาจจะพอไหวนะมันต้องดูในส่วนของสล็อตอื่นๆด้วยว่าสล็อตอื่นๆเพื่อนๆมีตัวละครแบกมากเยอะขนาดไหนนะครับต่อมามาดูในส่วนของสล็อตที่ 2 กันบ้างนะครับสำหรับกติกาของสล็อตที่2เนี่ยจะมีดังนี้นะเพิ่มความเสียหายให้ตัวละครสีม่วง 2 เท่านะครับเพิ่มความเสียหายของการโจมตีระยะไกลอีก 2 เท่าแล้วก็เพิ่มคุณสมบัติผู้สังหารไร้สังกัดอีก 5 เท่าด้วยนะครับแน่นอนดันนี้ monster จะเป็นเผ่าไร้สังกัดนะครับแล้วก็มีบ่อไฟลวกด้วยเพราะฉะนั้นต้องระวังบ่อไฟลวกนะ monster จะเป็นสีส้มนะครับถ้าเกิดเราไปดูเงื่อนไขแบบเป๊ะๆนะแน่นอนมันก็ขายตัวละครใหม่นั่นแหละสีม่วงสังหารไร้สังกัดโจมตีระยะไกลนะตัวละครที่ผมแนะนำมากที่สุดจะเป็นฮิสึกายะโทชิโร่เวอร์ชันล่าสุดเลยนะตัวนี้ทำ damage ได้ดีแน่นอนแรงมากๆเลยนะครับแถมยังสู้กับ monster เผ่าไร้สังกัดง่ายด้วยเพราะว่าเขามีโอกาสให้ตัวละครเผ่าไร้สังกัดเนี่ยติดสถานะผิดปกติได้ง่ายนะ monster ในสล็อตนี้เนี่ยเป็นไร้สังกัดทั้งหมดอยู่แล้วนะครับภาพรวม gameplay ภาพรวม damage ก็ดูดีเพราะฉะนั้นผมแนะนำว่าฮิสึกยะโทชิโร่เหมาะสมที่สุดแล้วในส่วนของสล็อตที่1นะและถ้าเกิดเราดูตัวละครรองลงมาถ้าเอาที่ได้โบนัสครบถ้วนเหมือนโทชิโร่เลยนะก็จะเป็น2คนนี้ครับนั่นก็คือโทเซนแล้วก็นินนี่นะที่ผมมองว่าอาจจะพอใช้ได้อยู่ใครที่ปั้นมาแล้วใครที่ full แล้วก็สามารถเอาไปใช้ได้แต่ถ้าเกิดไม่ได้ full มากผมว่า damage มันอาจจะขาดเพราะว่าเจ้าโทเซนเนี่ย damage มันไม่ได้รุนแรงมากส่วนนินี่ gameplay ก็ไม่ค่อยดีอาจจะมีปัญหาเวลาเจอบอสได้นะเพราะว่า skill 2เนี่ยมันเป็น skill ไถเนาะเวลาเจอบอสบอสมันไม่ตามที่ไถไปด้วยนะครับสองคนนี้มันเลยมีความติดๆขัดๆอยู่แต่ใครที่ปั้นมา full 5/5 แล้วก็ลองเอาไปลงกันได้นะครับมันคงไม่สะดวกสบายเหมือนโทชิโร่หรอกนะเพราะว่าครั้งนี้เขาเอามาขายตัวละครใหม่แบบเต็มที่เลยเนาะถ้าเกิดเราไปดูภาพที่มันกว้างขึ้นนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูภาพที่มันกว้างขึ้นกันบ้างนะลองเปลี่ยนในเรื่องของ ระยะออกก่อนเอาระยะออกก่อนก็มีอีกตัวหนึ่งที่เพิ่มเข้ามาก็คืออิจิโกะสงครามเลือดพันปีสีม่วงนะครับแน่นอนว่าตัวนี้พอได้แต่ damage คงไม่เท่าโทชิโร่นะครับแล้วโบนัสมันไม่เต็มด้วยนะโบนัสด้านการโจมตีไกลมันจะหายไปนะครับจะกลายเป็นสีม่วงแล้วก็สังหารไร้สังกัดเท่านั้นนะครับก็ใครที่ full ก็ลองเอาไปดูนะครับใครที่ปั้นมา full นะก็ลองเอาไปใช้ดูเพราะว่า ด้านเริ่มต้นนะถ้าไม่นับโบนัสเนี่ย damage ของเขาก็ดูดีกว่าโทเซนนะแต่ว่าครั้งนี้โทเซนอาจจะดูดีกว่าเพราะว่ามันได้ในเรื่องของโบนัสเข้าไปนะครับหรือจะไปดูภาพที่มันกว้างขึ้นกว่านี้เอาสีออกไปเลยนะเอาสีออกไปเลยแล้วก็เอาเป็นตีระยะไกลผมอยากให้มันมีโบนัสติดไว้สัก2อย่างเพราะว่าถ้าไม่มีโบนัสติดสัก2อย่างเนี่ยค่อนข้างยากนะครั้งนี้ อ่ะตัวละครที่ปรากฏมานะที่ผมแนะนำอีกก็จะเป็นในส่วนของเมซี่เอสนอตแล้วก็อิจิโกะฉลองครบรอบ8ปีนะที่เอามาทดแทนพอได้อยู่นะครับแต่ต้องบอกตามตรงนะว่า damage มันยังไงก็สู้ตัวละคร หลักอย่างโทชิโร่ไม่ได้อยู่แล้วนะครับ damage มันจะหายกันเลยนะเพราะว่าโทชิโร่มันโบนัสเต็มพวกนี้โบนัสไม่เต็มนะแล้วก็ภาพรวมไม่ได้ดูดีกว่าโทชิโร่ด้วยนะครับแต่ใครที่ไม่มีตัวละครก็อาจจะต้องจำใจใช้ <laughs> นะครับใครที่ปั้นตัวไหนมานะลองเอามาใช้กันดูนะสำหรับตัวละครที่ผม แนะนำนะครับเพราะว่าถ้าไม่ตรงเงื่อนไขจริงๆเนี่ย Limit Breaker Quest ค่อนข้างยากที่จะทำ damage ได้แบบสูงๆนะครับต่อมามาดูในส่วนของสล็อตที่3นะครับสำหรับกติกาสล็อตที่3มีดังนี้นะก็คือสั้นๆเลยตัวละครโจมตีระยะไกลแรงขึ้น2เท่าเท่านี้เลยนะครับด่านนี้นะครับ monster จะเป็นเผ่า Hollow สีฟ้าเนาะแล้วก็มีในเรื่องของบ่อติดไฟด้วยนะเพราะฉะนั้นก็ต้องระวังติดไฟให้ดีนะครับแน่นอนพอเงื่อนไขมันน้อยแบบนี้เนี่ย monster มักจะไม่ค่อยแข็งนะมันจะไม่ค่อยถึกอะไรมากนะครับตัวละครที่ผมแนะนำก็ขายตัวใหม่เช่นกันนะ monster มันสีฟ้านะแพ้สีเขียวเป็นเผ่า Hollow แล้วก็โจมตีระยะไกลเป็นโบนัส2เท่านะครับตัวที่ขายก็คือเกมมี่ <laughs> ตัวนี้คือตัวหลักเลยที่ผมแนะนำในส่วนของสล็อตที่3นะครับตัวนี้เก่งมากนะต่อให้ไม่ได้โบนัสก็เก่งอยู่แล้วสำหรับเจ้าเกมมี่นะแล้วก็ gameplay ดูดีด้วยเหมาะกับการลงดัน Limit Breaker Quest เลยนะครับเป็นตัวที่มีความแรงครบเครื่องเล่นก็ง่ายนะเกม gameplay ดีเพราะฉะนั้นตัวนี้ผมแนะนำมากที่สุดสำหรับเจ้าเกมมี่ฉลองครบรอบ9ปีนะครับใครที่มีใช้ไปได้เลยซึ่งแน่นอนผมไม่มี <laughs> แต่ผมจะไปใช้เจ้านี้แทนนะอิจิโกะควินซี่นะตัวนี้ก็คือตัวละครที่ผมแนะนำเช่นกันนะครับภาพรวม gameplay นะดูดีระดับหนึ่งนะมีแค่ skill หนึ่งที่อาจจะติดขัดนิดหน่อยนะครับแต่ว่าตัวนี้มันมี ability ที่ใช้ในดัน Limit Breaker Quest ได้ดีด้วยก็คือการรี cooldown skill เมื่อผ่านฉากสู่ field ถึงในปาร์ตี้ของผมเนี่ยตัวละครสีเขียวที่ผมใช้จะมีแค่อิจิโกะเวอร์ชันนี้เวอร์ชันเดียวก็เถอะแต่ว่าตัวนี้มันสามารถรี cooldown ให้ตัวเองได้ด้วยนะเพราะฉะนั้นการกด skill แบบต่อเนื่องเวลาผ่านฉากสู่ field เนี่ยมันจะมีครบเครื่องเลยสำหรับอิจิโกะเวอร์ชันนี้นะใครที่ไม่มีเกมมี่ก็ลองใช้อิจิโกะเวอร์ชันนี้ดูก็ได้นะครับหรือถ้าเกิดจะไปดูตัวละครอื่นๆนะเราลองเปลี่ยนเอาเป็นผู้สังหาร Hollow ออกนะเป็นโจมตีระยะไกลแทนนะครับถ้าโจมตีระยะไกลนะสีเขียวโจมตีระยะไกลก็ เก่งๆไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะมีเพียงแค่ไม่ใช่เธอมีเพียงแค่ มัตสึโมโตะกับ น้องแบมบี้นะมัตสึโมโตะ gameplay ก็ไม่ค่อยดีนะครับภาพรวมความแรงอ่ะคือมีครบ ability แต่ว่า gameplay ไม่ค่อยเอื้อสักเท่าไหร่นะใครที่ไม่ชอบ gameplay แบบนี้อาจจะเล่นแล้วรำคาญเลยนะครับส่วนน้องแบมนะความแรงมีเช่นกันแต่ว่า skill 2 ไม่ค่อยเหมาะกับดัน Limit Breaker Quest เพราะ skill 2 มันเป็นตั้งป้อมยิงนะยกเว้นคุณเชี่ยวชาญจริงๆนะเล่นจนเซียนละนะก็อาจจะเอาไปพอใช้ได้สำหรับเจ้าน้องแบมบี้นะครับหรือจะไปดูเป็นผู้สังหารฮอนโลแทนนะผู้สังหารฮอนโลโจมตีระยะไกล ก็มีตัวอื่นให้เลือกใช้นะครับไม่ว่าจะเป็นน้องลิลุกะหรือว่าจะเป็นน้องนินนี่นะสองคนนี้ความแรงมีแน่นอนนะครับมีความแรงชัดเจนเลยแต่ว่าน้องนินนี่อาจจะต้องเก็บเกรดนะแต่ว่าตัวเธอเก็บเกรดง่ายอยู่แล้วนะครับถ้าเกิดเปิดเกรดคือแรงมากๆแต่ถ้าเกิดเกรดหมด damage drop ทันทีนะข้อควรระวังก็คือเวลาไปตีบอสแล้วไม่มีเกรดเนี่ยอาจจะได้เวลาที่ช้านะแต่ถ้าเกิดมีเกรดอยู่แรงแน่นอนนะครับแล้วก็อุนคิโอล่าอันนี้ผมมองว่าจะลองลงมาจาก2คนนี้นะเพราะ damage ที่ทำได้เนี่ยจะไม่แรงเท่า2คนข้างบนนะส่วนอิจิโกะ8ปีผมไม่ค่อยอยากแนะนำเท่าไหร่เพราะว่า1เลย monster เนี่ยมันเป็นตัวละครสีฟ้าและตัวอิจิโกะเวอร์ชัน8ปีตัวนี้มันไม่ได้แรงมหาศาลอะไรมากขนาดนั้นด้วยนะมีแบ่งฮิตเยอะก็จริงแต่ถ้าเกิดเจอมอนที่มันหนาๆหน่อยแล้วก็ตีสีฟ้าเข้าเนี่ย damage ที่ทำได้มันจะน้อยไปหน่อยนะครับหรือไม่ก็ในสล็อตที่3นี้เพื่อนๆจัดตัวละครแรงๆไปเลยก็ได้นะอยากจะจัดตัวละครแรงๆแบบสีเขียวเอาไปให้กระหน่ำเลยก็พอได้นะไม่ว่าจะเป็นน้องแบมบี้หรือว่าอิจิเบนะก็ ลองเอาไปใช้กันดูนะเพราะว่าสล็อตนี้เนี่ย monster มันไม่ได้แข็งมากขนาดนั้นนะครับถ้าเกิดไม่มีตัวละครจริงๆลองเอาตัวละครที่เพื่อนๆคิดว่าแรงจริงๆไป test ดูนะครับอาจจะไหวได้สำหรับสล็อตที่3เนาะและนี่ก็คือทีมที่ผมจะใช้ในการลง Limit Breaker Quest ครั้งนี้นะครับสล็อตที่ 1 ผมจะใช้เป็นอิจิโกะมุเกนสึสีแดงนะก็1/5นะครับส่วนสล็อตที่ 2 ก็เป็นฮิสึกายะโทชิโร่นะครับ2/5แต่ เหมือนผมยังไม่ได้ทำคัมภีร์ FCS เลยว่ะเดี๋ยวผมไปทำก่อนลงแล้วกันนะแล้วก็ตัวสุดท้ายนะครับจะเป็นอิจิโกะควินซี่สีเขียวนะครับก็1/5เหมือนกันนะเป้าหมายของเรานะครับคือการเคลียร์ภารกิจในครั้งนี้ 26 stage นะขอให้ขั้นต่ำเนี่ยเล่นไปถึง 26 stage นะเพื่อนๆจะได้ของรางวัลที่ครบถ้วนนะครั้งนี้มีการเพิ่มของรางวัลเข้ามาด้วยนะถ้าเกิดเพื่อนๆเคลียร์ครบ 26 stage เนี่ยจะได้เพชรทั้งหมด 80 เพชรด้วยกันนะแล้วก็แต้มเบิกเนตร 630,000 แต้มนะครับแล้วก็มีในเรื่องของสร้อยลีเบิกเนตรนะลีน้ำหอมนะครับอีก 2 อันนะก็อันนี้คือเป้าหมายของเรานะเดี๋ยวไปดูกันว่าทีมนี้จะไปได้ถึงขนาดไหนเดี๋ยวไปเริ่มกันเลยแต่ผมขอไปทำคัมภีร์โทชิโร่ก่อน <laughs> มาคนดู นะครับนี่ทางตรงแบบนี้ skill ยาวๆไปได้เลย ปะส่วนมากไอ้พวกทางตรงเนี่ยมันจะแบบอยู่ยาวๆอันนี้ไม่อยู่อะ อันนี้ไม่อยู่ <laughs> อันนี้อยู่ อันนี้ก็ไม่อยู่อันนี้ไปออกขวา <laughs> ส่วนมากพวกยาวไอ้พวกแนวตรงแบบเนี้ยมันมักเป็นยาวๆไงอันนี้ยาวแล้วเนี่ยยาวแล้วอุ๊ย โห skill 3เลยตกใจ ยาวไหม ไม่ยาวอ่ะโอ้โห skill 3โอ้ โหพลาดเลย <laughs> เฮ้ยกด skill ผิดโอ้โห โอ้โหไม่ต่อกันด้วย ไม่เป็นไร อันนี้โอ้โห skill ไม่เหมาะเลย skill 1อิจิโกะ โอ้โหชุดขาว ระวังนะครับระวังชุดขาวดีๆคือห้ามไปใกล้อ่ะถ้าเกิดคุณ dash เพลินๆคุณอาจจะโดนมันสวนได้ คุณอาจโดนมันสวนได้ถ้าคุณ dash เพลินๆอ่ะ เพราะว่ามันเตะคุณเลยแล้วความบรรลัยคือเราเล่นเลือดเต็มไงพอเราเล่นเลือดเต็มเราห้ามเลือดลดไง เนี่ยใช้เสร็จต้องรีบพุ่งนะครับใช้เสร็จต้องรีบพุ่งไม่งั้นเลือดลดบันเทิงนะครับใครที่ใส่ลิงเลือดเต็มมาแบบผม โอ้โหแล้วถึกด้วยดิทำไมถึกขนาดเนี้ย กูอยากได้ซุยฟงเลย <laughs> คือมันถึกด้วยไง ดูดิ แล้วมันก็ไม่ติดด้วยสถานะผิดปกติอ่ะติดให้หน่อยเถอะตายตายเถอะไม่ตายด้วยโอ้โหรออีก4 วิโอ้ โหนานจัด โอ้โห เวนตะไล เก็บเลยไม่รอละ ผมลืมไปว่ามี X move โอ้โหตานี้ ไม่มีความ work เลย นานมากๆ โอ้โหตานี้ผมดูทรงทันยากกว่าคนดูนะเล่นไม่ดีด้วยอ่ะ สงสัยเดี๋ยวต้องไปเล่นแก้มือใหม่ <laughs> ตานี้เล่นไม่ดีเลย ตอนนี้จังหวะพลาดมีเยอะมาก โอ้อย่างน้อยอิจิโกะกินซี่ก็ ยังช่วยเราได้ไอ้ตรงนี้ต้อง skill 1ใช่ปะ โอเค โอ้โหไม่หมด monster เริ่มถึกแล้ว ผมว่า monster เนี่ยถึกมากเลย monster มนุษย์อะ เก็บไม่หมด จริงอยู่ที่เงื่อนไขไม่ครบแต่อิจิโกะมันก็แรงระดับหนึ่งนะ อิจิโกะมันก็แรงระดับหนึ่งอะแต่ เก็บไม่หมด <laughs> อาจจะเป็นเพราะมันเป็น skill 1ด้วยมันก็เลยเก็บไม่หมดนะแต่ปกติมันแรงอะ หมดปะ ไม่หมด monster เวล200กว่าแล้วอะ220แล้ว ไม่หมดอีกแล้ว กดเลยแล้วกัน อันนี้ต้องรวบปะปุ๊บ โอ้โหไม่หมดไม่น่าเปรี้ยวเลย ไม่เป็นไรถือว่าลอง <laughs> ถือว่าลองให้คนดู <laughs> อย่าว่าแต่26เลยครับ20จะถึงหรือเปล่าตอนเนี้ย ตอนนี้คือ20จะถึงหรือเปล่านะน่าจะเป็นไกด์แรกที่เราเล่นแล้วได้ชั้นต่ำ <laughs> จำนวนโอ้โห จำนวนชั้นไม่เยอะ โอ้โห ลดเกาะไปเลยโอ้คนดูดูดิ มันแข็งยังไงหินผา นี่ผมตีหินอยู่แล้วเนี่ย โอ้โห โอ้ลดเกาะแล้วนะเว้ย ขั้นเดียวไม่พอคงต้องสองขั้น มาเวนี้ โอ้โหต้องตัวครบว่ะ ใครตัวไม่ครบก็ GG รอเลยคนดู <laughs> ไม่ก็ต้องฟูแบบฟูจริงๆอ่ะ อย่างไรโทชิโร่ปะไอ้ลูกรัก ไอ้ลูกรัก ไปหน่อย จริงๆ EX Move นี่กดได้กด จริงๆนะ พอไม่กดเนี่ยผมเท่ากับใช้แค่ครั้งเดียวเอง EX Move ของโทชิโร่อ่ะ โอ้ <laughs> เดี๋ยวคงต้องไปแก้มือครับไอ้นี้17โอ้โหไม่ได้เห็นสีทองนานแล้ว <laughs> ปกติสีลุ้งตลอดเลย <laughs> เดี๋ยวผมคงต้องไปแก้มืออ่ะเนี่ยถ้าเกิดดูเนี่ยโอ้โห ติดอิจิโกะ สล็อตแรกครับ สล็อตแรกเนี่ยเจอบอสเจอ monster ไม่มีปัญหานะ monster คุณดู5วิ4วิเจอบอสทีล่อไป5-7เจอบอสทีล่อไปเป็นนาทีอ่ะ นะติดอยู่อย่างเดียวเลยคือสล็อตที่1สล็อตที่1แม่ง สล็อตที่1โหดไม่มีซุยฟงนี่โหดอยู่ นะครับเดี๋ยวผมต้องไปลองแก้มือใครที่มีโรสมีพวกน้องลิลิกะแล้วปั้นมาลองไปใช้ดู work ไม่ work บอกกันหน่อยนะ เผื่อไปทำตาม <laughs> เอาละครับเพื่อนๆประมาณนี้นะครั้งนี้ผมทำได้17นะครับแต่เดี๋ยวผมไปแก้มือผมคงไม่ปล่อยวางแค่นี้นะแต่ผมคิดว่า26อ่ะ ยาก ผมว่าผมทำไม่ได้แน่26ถ้าไม่มีตัวผมทำไม่ได้เพราะว่าเดี๋ยวเราจะไปติดบอสอีกครั้งหนึ่งนะครับเราจะไปติดบอสช่วงเนี้ย24 25 26อ่ะอันเนี้ยจะไปเจอบอสอีกครั้งหนึ่งนะซึ่งตัวละครของผมเนี่ย 2 กับ3อ่ะแบกได้อยู่ 3 เนี่ยไม่จำเป็นต้องเกมมี่เป็นอิจิโกะไอเนี้ย ก็ได้นะจากที่ผมลองนะ วินาทีที่เห็นเนี่ยมันเร็วนะครับแต่ไปติดจริงๆอ่ะคือไอ้นี่คือติดแบบ มันใช้เวลาเกิน2เท่าอ่ะของคนอื่นเวลาเจอบอสมันไม่เกิน30วิมันจบแล้วอ่ะแต่ไอ้นี่ล่อไป50กว่า1นาทีเป๊ะๆอย่างเงี้ยนะครับอาจจะเป็นเพราะว่าผมเล่นไม่ดีด้วยนะเดี๋ยวต้องไปเล่นใหม่อีกทีหนึ่งสำหรับไกด์ในวันนี้ก็ประมาณนี้เลยนะผมมองว่า2กับ3เนี่ยไอโทชิโร่กับอิจิโกะตัวเนี้ยลงตัวแล้ว3นี่คือแบบใครไม่มีเกมมี่ใช้อิจิโกะลงตัวเลยนะส่วน2ผมใช้โทชิโร่มันลื่นปื๊ดแน่นอนนะส่วนใครที่ไม่มีก็ไปลองปรับเปลี่ยนกันดูนะแต่สล็อตที่1ลองใช้ตัวละครที่ ไม่ตรงเงื่อนไขแบบเป๊ะๆแล้วตึงเหมือนกันแล้วก็ไอ้สล็อตที่2จากที่คิดนะอ้างอิงจากสล็อตที่1ผมว่าถ้าไม่ได้ใช้โทชิโร่ก็คงจะตึงไม่แพ้กัน <laughs> นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้เอาเท่าที่ได้เลยนะซึ่งส่วนตัวผมจะพยายามให้มัน เกินสัก19แล้วกันผมรู้สึก17มันน้อยไปหน่อยนะไม่ชินเลยปกติเป็นสีลุ้งอันนี้เป็นสีทองนะ <laughs> โอเคเพื่อนๆลองกันแล้วมี trick อะไรเพิ่มเติมก็บอกกันได้ทางใต้คอมเมนต์นะใครใช้ตัวละครไหน work ไม่ work ก็บอกกันได้นะเผื่อเป็นแนวทางต่อๆคนอื่นด้วยนะครับก่อนจากกันนะครับก็ฝากกันไว้ด้วยนะกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปวิดีโอต่อๆไปของช่องผมด้วยนะครับและที่สำคัญเลยนะครับตอนนี้ทางช่องของผมเนี่ยมีการเปิดระบบสมาชิกด้วยเนาะเพื่อนๆคนไหนที่อยากจะ support ช่องของผมแบบมีค่าใช้จ่ายรายเดือนนะครับเริ่มต้นเพียงแค่เดือนละ35 บาทเท่านั้นก็สามารถเป็นสมาชิกสามารถมาเป็นส่วนหนึ่งของช่องผมได้นะครับถ้าเกิดคลิปวิดีโอนี้พูดจาผิดพลาดประการใดไปก็ต้องกราบขออภัยเพื่อนๆด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่วิดีโอหน้าสวัสดีครับ